สุทินีทองอ่อนค่ะ เอ่อ ก็ฉีดเข็มที่สองนะคะ แขนนี่จะไม่ขึ้นค่ะ
จ้ะ
แล้วก็เป็นใช้ เขาบอกว่าใช้เวลาห้าเดือนถึงจะหายแล้วตอนนั้นที่ว่ารู้จักกับแม่นะคะ
จ้ะ
แขนนี่ยก
จ้ะ
ยกขึ้นสูงไม่ได้เลยค่ะ
จ้ะ
แต่พอมารู้จักกับแม่แล้วได้มาเข้ากลุ่ม MSR นะ
จ้ะ
ยกแขนยกขึ้นได้ ยกสุดๆได้
อือฮึ
เลยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็พอไปฉีดเข็มที่สองนี่ทั้งบ้านเลยค่ะ เป็นโควิดกันทั้งบ้านเลย
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ เอ่อ หายใจไม่ ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะมีต้มพวกสมุนไพรกินนะคะ
จ้ะใช่อ่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือโปร่งโล่งสบายขึ้นเนาะร่างกายมันเบาขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ก็ ค่ะแขนแขนยกสุด
อือฮะ
สุดได้ค่ะ ยิ่งออกกำลังกายชี่กงนะคะ
อือฮะ
ยิ่งสุดเอื้อมสุดๆเลยอะค่ะ
อ่าใช่
ตอนนี้
อือฮึ
ค่ะไม่ขัดไม่ ยก ยกแบบสบายๆได้แล้วค่ะ
อ่า
MSR น้อมกุศลเก็บกุศลกับ
จ้า
เอ่อ
อ่ะโน้มกุศลเก็บกุศลกับคุณสุทธินีค่ะอ่าอ่า
นี่เจ้า
น้อมกุศล
สติ MSR ว่างโน้มเก็บกุศลกับพี่อ้อยเจ้าค่
วัด
กุศลคุณสุทธินีครับ
ะ
สติ
ที่ MSR ว่างว่างว่างโน้มกุศลเก็บกุศลกับคุณแม่อ้อยด้วยครับ
จ้า
ค่ะ
อ่าดีงามเนาะ
ว่างว่างเก็บกุศลกับแม่อ้อยค่ะ
น่าจะจองเพิ่มแล้วต้นไม้
อ่าดีงามค่ะ